สวัสดีครับ นี่คือคลิปเก็บตก เดี๋ยวจบจากคลิปนี้แล้วเนี่ยผมมีการเตรียมที่จะทำคลิปอีกหลายคลิป แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวกลับไปที่บ้านแล้วค่อยมา ว่ากันนะครับ ก็เกี่ยวกับกรณีของเชลซีแล้วก็ ของโม แล้วก็มีอีก ที่ตั้งใจไว้นะครับ ก็อีกหลายคลิป มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังก็มากมายนะครับ ในเคสของอับราโมวิชกับปูตินกับเชลซี ค่ำคืนวันเสาร์เนี่ยมันมีอยู่ 3 คู่ คู่แรกก็เป็น liverpool เนี่ยบุกไปเอาชนะไบรตันได้ 2-0 แล้วก็ คู่ที่ 2 ก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดเจอเบิร์นลีย์นะครับ แล้วก็คู่สุดท้าย ก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับท็อตแนมสเปอร์ก็เป็นการแย่งตำแหน่ง top four กัน ถ้าจะให้พาดหัวคลิปเนี่ยก็ต้องบอกว่า ตัวเปลี่ยนเกมนะครับ game changer เลย ในแต่ละช่วงเนี่ยช่วงหัวค่ำเนี่ยก็มีตัวเปลี่ยนเกมก็คือ หลุยส์ ดิอาซนะครับในทัศนะผมนี่คือตัวเปลี่ยนเกม แล้วก็ช่วงคู่กลางนะเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็มีอีริคเซนก็เป็นตัวเปลี่ยนเกม แล้วคู่ดึก ก็มีแฮตทริกของโรนัลโดนั่นก็เป็นตัวเปลี่ยนเกมของคู่ดึกเหมือนกัน แล้วหลังจากจบจากเกมนี้เนี่ยใน premier league liverpool เหลือภารกิจอยู่ 10 เกม แมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็มี 10 เกมเช่นกันนะครับ liverpool เนี่ยเดี๋ยวกลางสัปดาห์เนี่ย จะออกไปเยือน ทีมอาร์เซนอล จากนั้นก็มีเกมกับแมนยูแต่ว่ามันจะเลื่อนไปเพราะว่ามันมีเกมเอฟเอคัพที่ liverpool เนี่ยจะต้องบุกไปเยือนฟอเรสต์ก่อนนะครับ ยังไม่รู้นะครับคู่ระหว่างแมนยูกับ liverpool เนี่ยนะครับ ซึ่งเตะที่แอนฟิลด์เนี่ย จะ เลื่อนไปอยู่วันไหน และจากนั้น liverpool เนี่ยก็จะเล่นกับวัตฟอร์ดนะครับ ก็เป็นเกมที่เล่นในบ้าน แล้วก็ ในเดือนเมษาเนี่ยนะครับก็ไปเยือนแมนซิตี้ นั่นอาจจะเป็นการตัดสินแชมป์เลยก็ได้นะครับถ้า liverpool เนี่ย แพ้แมนซิตี้เนี่ยนะครับ ก็น่าจะ ตัดโอกาสที่ liverpool เนี่ยจะเป็นแชมป์ พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ แต่ถ้าโอเคบุกไปชนะได้เนี่ยนะครับสถานการณ์เนี่ยยังได้ลุ้นต่อไป แล้วจากนั้น liverpool เนี่ยก็จะเจอวิลล่าซึ่งวิลล่านี่นะครับก็จะเจอทั้ง แมนซิตี้แล้วก็ liverpool ด้วยนะครับ ก็ดูกันว่าเกมนั้นจะเป็นยังไงแล้วก็ liverpool เนี่ยก็จะไปเจอ เอเวอร์ตัน ในเกม เมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ซึ่ง liverpool เนี่ยไปเล่นเกมเยือนแล้วนะครับก็บุกไปชนะ ในเกมนี้เนี่ยก็จะเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันจากนั้นก็ไปเยือนนิวคาสเซิล แล้วก็เปิดบ้านรับการมาเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งน่าหงุดหงิดมากนะครับเกมที่เราไปเสมอสเปอร์เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยการเปิดบ้านรับวูฟแฮมป์ตัน10 เกมนี้นะครับ ส่วนทีมแมนซิตี้เนี่ยก็จะมีเกมเจอคริสตัลพาเลซ เป็นเกมเยือนนะครับก็จะเล่นวันจันทร์นี้นะครับ จากนั้นก็เป็นการเล่นในบ้านเจอกับไบรตันแล้วก็ไปเยือนเบิร์นลีย์ จากนั้นก็เป็นเกมที่ liverpool เนี่ยจะเจอกับแมนซิตี้นะครับเจอที่ Etihad Stadium แล้วก็บุกไปเยือนวูฟ จากนั้นก็กลับมาเล่นในบ้านเจอกับทีมที่ตกชั้นอย่างวัตฟอร์ด แล้วก็เจอกับลีดส์นะครับไปเยือน เจอนิวคาสเซิลในบ้านนะครับถึงตรงนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลนี่น่าจะรอดแล้ว ไปเยือน ทีมเวสต์แฮมแล้วก็ปิดท้ายเปิดบ้านรับการมาเยือนแอสตันวิลล่า ก็ทั้งคู่เนี่ยนะครับในเกมสุดท้ายของซีซั่นนี้อาจจะเป็นเกมตัดสินแล้วก็จะเล่นในบ้านทั้งคู่นะครับ อาจจะลุ้นกันไปยันนัดสุดท้ายเลยก็ได้ ถ้าสมมุติพอไปถึงนัดสุดท้ายแล้วเนี่ยแต้มทั้งสองทีมเนี่ย เท่ากัน ก็มีอะไรน่าสนใจมาก ตัวเปลี่ยนเกมเนี่ยที่ทำให้ผลลัพธ์ออกมาก็คือ liverpool เนี่ย บุกไปชนะไบรตัน ตรงนี้ ก็ต้องบอกว่าลุยส์ ดิอาซเนี่ยนะครับ เล่นเข้ากับแท็กติกดีมาก ไอ้ลูกที่ได้ประตูเนี่ยโดยเฉพาะลูกแรก มันก็เป็นเรื่องโจทย์ขานกันมากมาย กรณีที่ผู้รักษาประตูของ ทีมเจ้าบ้าน ออกมาปะทะนะครับลูกนั้นเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบอลเลยตั้งใจเล่นคนโดยเฉพาะเลยนะครับกลางตัวใหญ่ๆแล้วก็ยกเท้าเข้าไปดัก ปะทะกับหลุยส์ ดิอาซซึ่งหลุยส์ ดิอาซเนี่ย เอาหัวทิ่มบอลไปแล้ว แล้วลูกนี้เนี่ยผมมองว่าลูกนี้มันเป็นลูกซ้อมลูกสูตรนะครับ ที่ยอยมาติปซึ่งถ่างออกไปทางริมเส้นพอเทรนต์เติมขึ้นไปก็เป็นยอยมาติปนะครับเคลื่อนที่เข้ามาแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมาติปเนี่ยดันตัวเองขึ้นมาเกือบครึ่งสนาม ก็เป็นจังหวะที่หลุยส์ ดิอาซนะครับวิ่งตัดจากด้านไกลนะครับวิ่งเข้ามาแล้วก็เลี้ยงลายไว้ ตัวที่เคลื่อนที่แล้วก็ แนวที่วางลายออฟไซด์อยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็อยู่ในแนวสายตาของหลุยส์ ดิอาซ หลุยส์ ดิอาซนี่เลี้ยงตัวได้ดีแล้วก็จอยมาติปเนี่ยนะเห็นก็เปิดบอลทิ้งไป บอลที่เปิดไปเนี่ย น้ำหนักมันดีมากตรงที่ มันตกอยู่ในจุดเกรงใจระหว่าง แนว ของกองหลังนะครับกับผู้รักษาประตูที่จะออกมา พอบอลมันตกหลุยส์ ดิอาซเนี่ยก็โถมเข้าไปถึงบอลแล้วก็ พุ่งเข้าไปโขก ในจังหวะเดียวกันกับที่ผู้รักษาประตูเนี่ยเคลื่อนที่ออกมาเพื่อที่จะมาป้องกันแล้วก็ กางตัวดักแล้วก็ยกเท้าไปปะทะหลุยส์ ดิอาซหลุยส์ ดิอาซก็ล่วงลงไปแต่บอลเนี่ยมันก็ เลยเข้าไปเข้าประตูลูกนี้ไม่มีแม้กระทั่งใบเหลือง ผมมองว่าการตัดสินในเคสนี้เนี่ย มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคล้ายๆกันนะครับ แต่ ผู้เล่นที่เล่นแบบนี้เนี่ยเจอใบแดง แต่ทีม liverpool เนี่ย ไม่ได้อะไรเลยจากลูกนี้นอกจาก ประตูที่ได้ที่หลุยส์ ดิอาซทำได้ดีที่ว่าหลุยส์ ดิอาซเนี่ยไม่เจ็บนะครับ ผมมองว่าการตัดสินหรือเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมาตรฐานมันไม่ได้อะ ถ้าจะให้ถูกต้องเนี่ยลูกนี้นะครับอย่างน้อยๆมันต้องให้ ผู้ตัดสินเนี่ยไปดู VAR แล้วก็ตัดสินนะครับว่า ลูกนี้เนี่ย มันสมควรที่จะเป็นการให้ใบแดงใบเหลือง หรืออะไรนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมมองว่ามันต่ำกว่าใบแดงไม่ได้นะครับ ไบรตันเนี่ยน่าจะมีผู้เล่นเหลือแค่10ตัว ตั้งแต่ตอนนั้นแหละผู้รักษาประตูเนี่ย ก็น่าจะถูกใบแดงแล้วก็เล่นด้วยตัวผู้เล่นเหลือแค่10ตัวนะครับ ส่วนลูกที่2เนี่ยนะครับก็เป็นการตัดสินใจที่ดีนะครับที่ การเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษของเนบิกิต้าก็เป็นจังหวะที่ liverpool เนี่ยนะครับกดดันอย่างต่อเนื่อง แล้วบอลที่มันล้นออกมาเนี่ย เนบิกิต้านี่มีเวลาแล้วก็ไม่พยายามที่จะแต่งบอล ตัดสินใจเลยก็คือเอียงตัววอลเล่ แล้วก็บิซูมา ก็เคลื่อนที่เข้ามาแล้วก็ยกมือกางแขนออกมาเนี่ย ป้องกันลูกนั้นด้วย ก็ ให้เป็นอื่นไม่ได้นะครับนอกจากลูกจุดโทษแล้วโมเนี่ยก็ยิงประตูซึ่งเป็น ลูกที่20ของตัวเองในซีซั่นนี้นะครับ เมื่อไปดูสถิติไปดูจำนวนสกอร์แล้วเนี่ยก็พบว่า ดาวซัลโวเนี่ยนะครับ โมเมดซาลาห์ นำห่างมากนะครับนำคนที่ตามมาที่ใกล้ที่สุด ถึง8ลูก โมเนี่ยยิงไป20นะครับ ดิโก้โชต้ามาเน่แล้วก็โรนัลโดซึ่งจัดแฮตทริกไปเนี่ยก็ ไล่มาอยู่ห่างๆที่12ลูกนะครับ เหลืออีก10เกมเท่านั้นเอง ถึงนาทีนี้เนี่ยผมว่าโมเนี่ยน่าจะลอยลำ ในการคว้าดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้แน่ๆแล้วนะครับ ส่วนที่ตามมาเนี่ย ที่11ประตูเนี่ยก็ยังมีหลายคนนะครับ ก็ดูแลมีทั้งซนฮึงมินแล้วก็เคนนะครับก็เป็นคู่หูจากท็อตแนมสเปอร์แล้วก็อีวานโทนี่ซึ่ง ก็จัดแฮตทริกในก่อนหน้าโน้นก็ผมก็มองว่าไอ้แฮตทริกที่เบรนท์ฟอร์ดทำได้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็มาจาก Impact ที่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยได้ตัวเปลี่ยนเกม ที่ลงมาก็คือคริสเตียน อีริคเซน ส่งผลตั้งแต่เกมก่อนหน้านี้แล้วก็เกมเจอเบอร์ลี่เนี่ย ก็ อีริคเซนเนี่ยก็มีส่วนทั้ง2ประตูนะครับในการจ่าย ให้อีวานโทนี่ซึ่งวิ่งประคองไปแล้วก็อีวานโทนี่ก็ถูกทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษ แล้วก็ลูกที่จ่าย ให้อีวานโทนี่ขึ้นโขกเนี่ย เป็นลูกที่เปิดได้แม่นมากนะครับแม่นจริงๆนะครับอีวานโทนี่เนี่ย ขึ้นโดยไม่มีตัวรบกวนเลยนะครับ ก็ บอกได้เลยว่า game changer ของ liverpool ก็คือลูดิอาสนะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย game changer ก็คือคริสเตียน อีริคเซนแล้วก็แมนยูเนี่ยนะครับเก็บชัยชนะ ใน เกมที่เจอกับท็อตแนมสเปอร์ซึ่ง ก็เป็นการแย่งชิงตำแหน่ง top 4 ของ 2 ทีมนะครับแต่ดูจากจำนวนเกมแล้วเนี่ยผมมองว่า top 4เนี่ยทีมที่ได้เปรียบก็คือ อาร์เซนอลนะครับและ liverpool เนี่ยจะไปเจออาร์เซนอลกลางสัปดาห์นี้ นะครับคริสเตียโน โรนัลโด คมมากนะครับแต่ถ้าดูรูปแบบของการเล่นของแมนยูที่เห็นในเกมที่เจอกับท็อตแนมสเปอร์เนี่ยผมว่าเฮ้ย มันไม่ธรรมดานะ ดูจากลูกแรกนะครับเฟร็ด แตะบอลเร็วเลยนะครับแล้วก็โรนัลโดเนี่ยแตะหนึ่งจังหวะแล้วก็วางเท้ากดยิง โรนัลโดยิงดีใช่แต่วิธีการในการได้ประตูมาเนี่ยทั้ง3ลูกเนี่ย ผมก็มองโอเคไอ้ลูกที่3เนี่ยเกมคู่นี้มันควรจะเสมอกัน แต่การป้องกันลูกตั้งเตะของท็อตแนมสเปอร์เนี่ยแย่มากนะครับ ทำให้โรนัลโดเนี่ยขึ้นโหม่งและตรงนั้นไม่มีใครไปยืนชิดโรนัลโดเลย นะครับ ก็เป็นแฮตทริกของโรนัลโดก็ได้เครดิตเยอะนะครับ เพื่อนๆอย่างคีนอย่างริโอฟานิดาเนี่ยนะครับก็ อวยเพื่อนเหลือเกินนะครับ แล้วก็แกรี่เนวิลเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่รู้สึกชื่นชมออกหน้าออกตาแต่ถ้าผมมองว่าเครดิตของการได้ประตูแฮตทริกของ โรนัลโดเนี่ย ผมว่า คนที่ควรจะได้เครดิตเนี่ยนะครับก็คือรังนิกแล้วก็วิธีการเล่นของแมนยู ในแต่ละจังหวะโดยเฉพาะลูกที่ ได้ประตูลูกแรกเนี่ยนะครับเป็นการคิดวิธีการแล้วก็การเล่นเร็วของเฟร็ดนะครับ คือแตะทีเดียวเลยแล้วก็กลายเป็นแอสซิสต์ไปเลยนะครับ ถือว่าจุดนี้ มันมีความน่าประทับใจในรูปแบบวิธีการเล่น พอไม่มีวานบิสซาก้าอยู่ในตำแหน่งแบ็กนะครับแล้วก็แบ็กซ้าย เตเรสก็โอเคเล่นได้ดูดีแล้วก็แดนกลางผมมองว่า ป็อกบาเนี่ย ยังมีจังหวะที่มันช้าอยู่แต่ภาพรวมๆเนี่ย ทีมเวิร์กของแมนยูเนี่ยมันโอเคนะครับแล้วก็สเปอร์เองนี่ก็มีจุดเปราะเยอะนะครับ ก็เป็นไปตามที่ผมว่า ดูจากจุดนี้เนี่ยถ้าดูวิธีการเล่นของไบรตันเนี่ยก็ใช้วิธีการเล่นคล้ายๆกับที่อินเตอร์มิลานเนี่ยจัดไว้ จัดการกับ liverpool เลย ก็คือการชิงจังหวะเล่นนะครับแล้วก็พยายามไม่ให้ผู้เล่นของ liverpool เนี่ยนะครับ ได้แต่งบอล หรือจับบอลเนี่ยก็ไม่ให้มีโอกาสที่2ที่3นะครับบอล2บอล3เนี่ยก็จะชิงจังหวะเล่นแล้วก็กล้าเติม แต่พอผ่านไป15นาทีเนี่ยพอ liverpool เนี่ยเริ่มตั้งหลักได้เนี่ย ผู้เล่นของไบรตันเนี่ยก็เริ่มไม่กล้าเติมนะครับไม่เหมือนอินเตอร์เนี่ยยังมีลูกกล้าที่จะเล่นถ้าดูประสิทธิภาพในการเล่นเนี่ยจริงๆมันก็คุณภาพของผู้เล่นอินเตอร์ก็ดูดีกว่านะครับ การเข้า press การชิงจังหวะนะครับแล้วก็ วิธีการเข้าทำเร็ว รูปแบบมันคล้ายกันมากแล้วก็โจมตีส่วนใหญ่ก็ขึ้นไปทางริมเส้น แต่ถ้าเป็นอินเตอร์เนี่ยจะเห็นว่าจี้ไปทางขวาเยอะนะครับเกมนี้เนี่ยถ้าดูสัดส่วนเนี่ยก็มองว่าไบรตันเนี่ยก็จี้ทางขวาเยอะนะครับ แต่เทรนต์เนี่ย ดูพัฒนาการชัดเจนมากนะครับวิธีการเล่น การเบียดปะทะสรีระของเทรนต์เนี่ย มีความพร้อมในการเล่นในเกมที่ใช้ร่างกายแล้วก็เหลี่ยมบอล การเข็นการเบียดการชิงจังหวะ เหมือนกับได้วิชามาจากฟานไดค์ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ย มันก็ไว้ใจได้นะครับการชิงจังหวะเล่นของเจ้าโรบโบเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับแนวรับทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็อลิซงเนี่ย ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้สุดยอดมาก แล้วตอนนี้เนี่ยถ้าลุ้นโกลเด้นโกลบเนี่ยนะครับอลิซงกับแอเดซอนเนี่ยตอนนี้เท่ากันเลยนะครับ15 clean sheet เท่ากัน ทั้งที่อลิซงเนี่ยนะครับ มี2เกมนะครับใน premier league ที่ไม่ได้ลงนะครับก็มีช่วงหนึ่งที่ติดโควิดแล้วก็ ช่วงหนึ่งเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนิดหน่อยก็ไม่ได้ลงนะครับไม่ได้ลง2เกมแต่ว่าเก็บ clean sheet ได้15 clean sheet ถือว่าตอนนี้นะครับดูแนวรับของ liverpool เนี่ยนะครับมันดูพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับแบ็กสองข้างเนี่ย เทรนต์เนี่ยโดยเฉพาะเทรนต์นี่ผิดหูผิดตามากนะครับ นี่คือภาพรวมๆนะครับที่ผมมองว่าเฮ้ย แบบเนี้ย มันเป็นอะไรที่มันน่าสนใจมากนะครับ ของ liverpool เนี่ยมันยกระดับขึ้นมาทีละนิดทีละนิดอย่างน่าสนใจเลย แล้ว ในส่วนของกลุ่มที่มีส่วนร่วมในการ assist นะครับเทรนต์เนี่ย ก็อยู่ที่อันดับหนึ่งก็มี11 assist แล้วตามมาด้วยโมนะครับ10 assist และจากนั้นก็เป็นเจ้าโรบโบแล้วก็ป็อกบานะครับที่ได้9 assist เท่ากัน แล้วอันดับ8ก็เป็นยารอดโบเวนนะครับนักเตะที่มีข่าวกับ liverpool จาก ค่ำคืนวันเสาร์เนี่ย มันก็มีภาพรวมๆที่น่าสนใจผมมองว่าทั้ง3คู่เนี่ยก็มีจุดเปลี่ยนจาก นักเตะคนเดียวที่ โชว์ผลงานที่เป็นพิเศษจริงๆ โรนัลโดเนี่ยมีคุณภาพในด้านความคมนะครับแล้วก็ไม่ยืนรอในกรอบเขตโทษมากนักก็มีการถอนตัวเองลงมาและลูกแรกเนี่ยยิงจากนอกกรอบ วางเท้ายิงได้ดีแล้วก็การจัดระเบียบเกมรับของสเปอร์ไม่ดีนะครับ ลูกที่2ก็โอเคแล้วว่าบอลที่เติมไปก็แน่นอนนะครับว่าซานโชเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีนะครับก็เปิดเข้ามาแล้วก็คริสเตียโน โรนัลโดเนี่ยก็เคลื่อนที่เข้าไปเข้าฮอสสวยๆนะครับลูกนั้น แล้วก็ไอ้ลูก ที่ขึ้นโหม่งลูกเตะมุมเนี่ยผมมองว่าการจัดระเบียบในเกมรับของท็อตแนมสเปอร์ไม่ดีพอนะครับ ก็เดี๋ยว liverpool เนี่ยจะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าระดับความมั่นใจของแมนยูเนี่ยนะครับดีขึ้นเรื่อยๆ ผมก็มองว่าเกมแดงเดือดเนี่ยก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าเป็นเกมที่ต้องเหนื่อยนะครับดูจากในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้กับ การที่ liverpool เนี่ยจะต้องไปเจอแมนยูในจังหวะที่ผู้เล่นแมนยูดูเหมือนจะ จับจังหวะได้แล้วรู้ว่าจะเล่นยังไงเนี่ยนะครับก็ดูน่าสนใจมากนะครับแต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม10เกมที่เหลือนะครับ ก็คิดว่าเหมือนการ sudden death play off ในการดวลจุดโทษ ก็วัดกันดอกต่อดอก ถ้าดูจากตารางเนี่ยเห็นว่า liverpool เนี่ยนะครับจะเจอทีมแข็งๆมากกว่าแต่ใน premier league เนี่ยนะครับผมมองว่ามันไม่มีทีมที่มันอ่อนแบบชัดเจนเนี่ยแน่นอนนะว่าโอเคถ้า ดูทีมที่ เล่นแบบ ไม่ค่อยมีอนาคตก็นอริชนี่แน่ๆก็น่าจะเป็นเต็งเหนือที่จะตกชั้นแน่ๆแล้วนะครับไม่น่ารอดนะครับ นอกนั้นเนี่ยผมก็ดูว่าเฮ้ย มันก็ดูว่า จังหวะนั้นเนี่ยจะเจอใครนะครับแล้วจะ ทีมที่ว่าเนี่ยนะครับจะทำอะไรกับ ทีมที่เหลือนะครับเบอร์ลี่เนี่ย ในเกมที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเลยเล่นดูดีเลยใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยคือภาพรวมๆของเก็บตกจากเกมวันเสาร์นะครับและเดี๋ยวค่ำคืนนี้นี่นะครับ ทีมที่จะต้องเจอกับ liverpool ก็คืออาร์เซนอล ซึ่งจะเจอกันในวันพุธเนี่ยนะครับก็ถือว่าเตะน้อยกว่า liverpool เนี่ย24 ชั่วโมง ก็ดูน่าสนใจนะครับว่า เกินใน24 ชั่วโมงด้วย liverpool เนี่ยเล่นหัวค่ำนะครับอาร์เซนอลเนี่ยจะเล่นคู่ดึกของคืนวันอาทิตย์นะครับ ก็นี่คือภาพรวมของ เก็บตก ทั้ง 3 คู่เลยนะครับจากคืนวันเสาร์นะครับตอนนี้เนี่ยมีการจัดตารางที่มันโอเคดูง่ายนะครับ นี่ครับแล้วเดี๋ยวคลิปอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมทยอยทำคลิปแต่คิดว่าไม่ทำวันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปทำตามกันไปทีหลังหลังจากกลับบ้านไปแล้วครับ สวัสดีครับ